เพชรจ้าเปิดบ้านให้ดูหลังรีโนเวทใหม่ ห้องแต่งตัวที่เคยเป็นของนิวเคลียร์หรรษา แต่หลังจากที่อยากนิวเคลียร์ย้ายออกไป เพชรจ้าเลยเปลี่ยนเป็นห้องผู้ชายแทน เปลี่ยนไปเยอะมาก แม้ว่าความสัมพันธ์ของนิวเคลียร์หรรษาและดีเจเพชรจ้าจะจบกันไป ต่างคนต่าง move on แต่ยังคงความสัมพันธ์ที่ดีในฐานะคุณพ่อคุณแม่ของน้องไทก้า บ้านหลังใหญ่ของเพชรจ้าก็อาจจะต้องว่างลงไป จึงเป็นเหตุให้ล่าสุดเพชรจ้าก็ได้มารีโนเวทบ้านใหม่ โดยเฉพาะในอดีตห้องแต่งตัวของนิวเคลียร์ที่ในตอนนี้กลายเป็นห้องแต่งตัวของเพชรจ้า และเพชรจ้าก็เลยทำการรีโนเวทห้องใหม่ ให้กลายเป็นห้องแต่งตัวของตัวเองนั่นเอง ทั้งนี้จากคลิปในช่อง YouTube ของเพชรจ้าเมื่อ ห้า ปีก่อน ก็ได้มีการพาทัวร์บ้าน และพาเข้าไปยังห้องแต่งตัวของนิวเคลียร์ ซึ่งเป็นห้องที่ล้อมรอบไปด้วยกระจก ตู้เสื้อผ้าแบบ built-in ก็จะเป็นกระจก และยังมีโต๊ะเครื่องแป้งที่มีไฟล้อมสำหรับแต่งหน้า นิวเคลียร์ได้เผยให้เห็นถึงเสื้อผ้าของตัวเอง และเสื้อผ้าไทก้าที่มาอยู่ในนี้ด้วย และจะมีชั้นวางของด้านหลังที่นิวเคลียร์เอาไว้วางกระเป๋าแบรนด์เนม เพชรจ้าก็เลยเปลี่ยนห้องนั้นเป็นห้องแต่งตัวของเพชรจ้าเอง ชั้นวางกระเป๋าแบรนด์เนมของนิวเคลียร์ก็โดนปรับให้เป็นชั้นวางรองเท้าหายากของเพชรจ้า รวมไปถึงโมเดลรถที่เป็นของสะสม โต๊ะเครื่องแป้งพร้อมไฟของนิวเคลียร์ที่แต่ก่อนมีเครื่องสำอางก็กลายมาเป็นที่เก็บแว่นตาและโล่จาก YouTube ซึ่งเพชรจ้าก็บอกว่านี่คือมรดกของนิวเคลียร์ที่ตกทอดมาถึงเพชรจ้า ส่วนในตู้นั้นก็เปลี่ยนจากเสื้อผ้าของนิวเคลียร์และลูกมาเป็นเสื้อผ้าของเพชรจ้าคนเดียว ซึ่งด้วยความที่ตู้ใหญ่มากสูงมาก เพชรจ้าเลยสามารถจุเสื้อผ้าได้มาก และเสื้อแจ็คเก็ตก็แบ่งตามสีอีกด้วย แม้บ้านจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาแต่สิ่งดีๆ และความทรงจำดีๆ ที่มีให้กันก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเนาะ